แล้วไม่ไหวแล้วปวดท้องปวดท้องปวดท้อง มาแล้วมาแล้ว เอ้า น้องพนักงานไปไหนน่ะ นี่ พวกแกจ่ายค่าข้าวแล้วเหรอ
จ่ายแล้ว
ว้า งั้น รอบหน้าเดี๋ยวฉันจ่ายแล้วกันนะ
จ้า รอบหน้าก็จ่ายคนเดียวไปเลยนะ
จ้าฉันจ่ายอยู่แล้วจ้ะ
ป่ะงั้นเรากลับบ้านกันดีกว่า
เดี๋ยวสิ อาหารเหลือเต็มโต๊ะเลยอ่ะ ฉันเสียดายอ่ะ ฉันขอห่อกลับบ้านนะ
ได้สิงั้นเดี๋ยวฉันเรียกพนักงานให้นะ
ไม่ต้อง ฉันเอาของข้าวมาน่ะ เออ ไม่มีอะไรแก เหลือเยอะเลยอ่ะ ต้องเสียเงินซื้อเลยนะแก รอฉันแป๊บหนึ่งนะ ปะ เสร็จแล้ว กลับกันเถอะ ไปสิ
กัน เยลลี่มันทำอะไรของมันอะ เก็บของทุกอย่างในร้านแบบนี้เลยเหรอ
แกยังไม่เคยเจอสินะ มันก็ทำของมันแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว แต่ตอนเนี้ยเรารีบไปกันเถอะเดี๋ยวพนักงานเขาจะเอาเรื่องเราเอาไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว